I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate, complicate. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Admire โดยบางอ้อคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ทางช่องทาง Facebook แฟนเพจและช่อง YouTube Admire Car Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมแต่แน่นอนค่ะว่ามากับรถเข้าใหม่ที่หลาย ๆ ท่านตามหานะคะ และถามหามากันมากที่สุดกับ CRV ดีเซลปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะโฉมปัจจุบันปี 2018 ค่ะ แล้วก็มีมาให้ดูกันแล้วนะคะ วันนี้ถึงความคุ้มค่านะคะ ของเครื่องดีเซลสุดประหยัด และที่สำคัญมาในราคาที่คุ้มจริง ๆ ฟรีดาวน์นะคะ จัดไฟแนนซ์เริ่มต้นที่ดาวน์เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 นะคะ แล้วก็ฟรีเคลือบแก้วเต็มระบบด้วยกับคันที่อยู่ด้านนี้เลย Honda CR-V 1.6 DTEL นะคะ 4 Wheel Drive ปี 2018 ค่ะ โอ้โห รถเข้าใหม่ของเรานะคะ วันนี้สวยจริงๆเลย หากท่านไหนกำลังมองหาอยู่ในราคาล้านต้นๆ ต้องไม่พลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ยนโฉมกันแบบสวยๆ แบบนี้นะคะ สักหนึ่งรอบก่อนที่เราจะมาดูกันว่า รถ Admire เนี่ยมีออปชันอะไรกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่พูดกันในทุกคลิปเลยว่ารถ Admire เนี่ยก็รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักมา เช็คแล้วว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะ ไมล์แท้และ มีประวัติการเข้าดูแลที่ศูนย์นะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ และที่สำคัญคันนี้ยังมีวารันตี Honda ด้วยถึงปีหน้าเลย เพราะฉะนั้นได้ไปเทียบเท่ารถใหม่เลยคุณผู้ชม ยังมีวารันตีศูนย์ดูแลได้ต่อเนื่องที่ศูนย์ Honda ทั่วประเทศนะคะ ในการจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยาก ท่านกังวลเรื่องเครดิต หรือ เงินผ่อนค่างวดเงินดาวน์นะคะ ขอให้คุณแค่โทรเข้ามาหาเรานะคะ ปัญหาของคุณทุกอย่างก็จะหมดไปให้ Admire ช่วยคุณนะคะ ถ้าอยากมีรถดีๆ ใช้สักหนึ่งคันนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพียงโทรมาหาเรานะคะ และให้เรานะคะ ช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณและได้รับรถสวยๆไปใช้กันนะคะ มาดูสำหรับคันนี้ค่ะ CRV ดีเซลปี 18 นะคะ มาพร้อมเสิร์ฟแล้วร้อนๆเลยนะคะ รถเข้าใหม่ของเรา วิ่งเพียง 40,000 โล แต่เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้สีสวยมากเลย เป็นสี Crystal Black Pearl นะคะ ได้ให้ดูด้านหน้ากัน ไฟของเขาค่ะจะเป็นไฟหน้าแบบ Full LED นะคะ มาพร้อมระบบไฟปรับสูงต่ำออโต้ด้วย แล้วก็มาพร้อม Daytime Running Light ด้วยนะคะ ในส่วนของตัดหมอกก็เป็น LED ค่ะ เส้นสายด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะดูแบบเรียบหรูนะคะ แต่แฝงด้วยความจัดเต็มนะคะ น้อยแต่มากจริงๆค่ะคุณผู้ชม สวยมากๆนะคะ เมื่อเทียบ มองตรงนี้นะคะ กับสีรถเนี่ยตัดกันได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยมีระบบเปิดปิดออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้วนรอบข้างกัน ล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ยางเป็นยางมิชลินปี 2017 ค่ะ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเส้นสายสีเงินนะคะ มาพร้อมกับกาบบันไดแบบโครเมียม เข้ากันอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ฝาท้ายก็เป็นระบบเปิดปิดไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังเป็นระบบแฮนด์ฟรีด้วย นั่นก็คือสามารถใช้เท้าของเราเนี่ยสัมผัสเพื่อเปิดได้ด้วยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างระบบไฟฟ้า เครื่องยนต์ต่างๆ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ นอกจากเราจะ รับเช็คเรื่องของอุบัติเหตุแล้วว่าไม่มีหนักนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เหล่านี้นะคะ ก็จะมีช่างที่ชำนาญการเช็คให้ด้วย เพราะฉะนั้นซื้อรถ Admire มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าคุณได้รถดีไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนค่ะ ที่กล้องแพนเมื่อสักครู่นั้นก็คือ Honda Lens Watch นะคะ กล้องมองมุมอับด้านซ้าย เห็นแบบนี้อยากจะชมภายในซะเหลือเกินนะคะ หลาย ๆ ท่านก็ รู้แล้วว่าออปชันมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าภายในนะคะยังไม่เห็นถึงความสวยของคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันเลย เปิดให้ดูภายในกันนะคะ ว่าจะใหม่สักแค่ไหน ภายในเขาก็จะเป็นโทนแบบ ลายไม้นะคะ สลับด้วยดำ piano black นะคะ เพิ่มความหรูหราให้ด้วยกับรุ่นท็อปรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูถึงความใหม่กันเลย ยังไม่ช้ำเลยนะคะ เบาะยังสภาพดีมากๆเลย ไม่ต้องพูดถึงแถวหลังสองแถวหลังเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือยังสภาพยังคงใหม่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่ามีออปชันเด็ดๆอะไรกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้ ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนิดหนึ่ง เป็นเครื่องดีเซลนะคะ แต่พอสตาร์ทแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า เสียงไม่ดังนะคะ เสียงเงียบนะคะ ให้ดูเลขไมล์ของคันนี้กันค่ะ เข้ามาแล้ว นั่งแล้วรู้สึกว่าหรูหรามากๆเลยสำหรับรถราคา 1,190,000 คันนี้นะคะ ที่ป้ายแดงเขาสูงถึง 1,690,000 เลยทีเดียว ไมล์อยู่ที่ 48,096 โลเท่านั้นเองค่ะนะคะ ออปชันมากมายเพียบเลยนะคะสำหรับรุ่นท็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะแบบ multifunction นะคะ ที่เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งเสียงของ Siri ได้ด้วยนะคะ มี Cruise Control Paddle Shift นะคะ เบาะคนขับเนี่ยก็นั่งสบายมากๆเลย เบาะเขาทรงสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้แพลนให้ดู เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ แต่ในส่วนของคนขับเนี่ยก็ปรับได้ 8 ทิศทางเลยพร้อมด้านหลังด้วยนะคะ นั่งไปไกลๆเนี่ยไม่ต้องกลัวเมื่อยเลยทีเดียวนะคะ หรืออยากจะนอนนะคะ ขับๆอยู่อยากนอนนะคะ นี่ค่ะ สุดอะ <laughs> ทับขาตะกล้องนะคะ จริงๆเบาะคนขับนะคะ นอนแบนราบไปได้เลยนะคะ ถึงเบาะด้านหลังเลยนะคะอันนี้สามารถนอนได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตรงกลางกันบ้างค่ะ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์สวิตช์นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า 9 สปีดค่ะคุณผู้ชม ในการเปลี่ยนเกียร์นะคะ ก็ใช้กดดันขึ้นง่ายๆนะคะอันนี้ สำหรับใครที่ชอบใช้แบบนี้นะคะ ก็จะดูหรูหรา ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Auto Start Stop Eco นะคะ ช่วยลดการประหยัดพลังงานนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมเบรกโฮด้วยนะคะอันนี้ ค่ะ และในส่วนของจอค่ะ จอสัมผัส 7 นิ้วนะคะ มาพร้อมระบบนำทาง Navigator แบบภาษาไทย แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ ขึ้นลงมาด้านล่างค่ะ เป็นแบบ Climate Control นะคะ แอร์ปรับแยกซ้ายขวาอิสระนะคะ สามารถหมุนปรับเปลี่ยนได้เลยง่ายดายมากๆ ตรงนี้เขาก็ทำมาแบบกระทัดรัดให้มันพอดีนะคะ เพื่อที่พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะได้ใช้ อิสระมากยิ่งขึ้น วางของ วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตรงนี้แอบซ่อนอยู่นะคะ ที่เป็นที่เชื่อมต่อ HDMI USB นะคะ ตรงนี้อยู่เป็น USB 1.5 สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มี outlet ตรงนี้ power นะคะ ก็สามารถเสียบชาร์จต่างๆได้เลย เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้อีกนะคะ ตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะเผื่อคุณผู้หญิงวางแก้ววางของกระจุกกระจิกอะไรตรงนี้ต้องมีนะคะ ก็เป็นดีไซน์ที่ เรียบหรูเก๋มากๆเลยนะคะ อยากให้ดูเบิงตรงบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมปี 2018 ที่มีความสวยมากๆนะคะ รถ 1 คันจะมี 1 สภาพและที่สำคัญ Admire คัดเลือกมาแล้วนะคะว่าต้องสวยสภาพดีนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆด้วย และในส่วนของออปชันความปลอดภัยนะคะ มาพร้อมแอร์แบ็ก8ใบกล้องถอย แล้วก็ที่บอกเมื่อสักครู่นี้อยู่ด้านนอกคือกล้องมองมุมอับนะคะ อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันสำหรับมือใหม่นะคะ เวลาจะจอดเทียบข้าง หรือว่าจะเปลี่ยนเลนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเรื่องความปลอดภัยนะคะ ช่วยเราดู หาก มองกระจกไม่ทันนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ กดง่ายๆค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ตรงที่เปลี่ยนไฟนะคะ นี่กดตรงนี้เลย แบบนี้ง่ายๆนะคะ เรียกได้ว่า ออปชันเขาเนี่ยพอลองมาเล่นแล้วนะคะ คือบางท่านบอกอาจจะใช้ไม่หมดโหในราคาแบบนี้นะคะ แต่เชื่อได้เลยว่าออปชันที่เขาทำมาเนี่ยตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอนและคิดว่าต้องได้ใช้แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นในราคา 1.19 ล้านเนี่ย ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับรถ 5 รถครอบครัว 7 ที่นั่งคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความคุ้มค่าในด้านหลังกันนะคะว่า จะมีอะไร ในส่วนของเบาะด้านหลังค่ะ ก็สามารถที่จะพับได้แบบ 60-40 นะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลัง นอกจากตรงนี้แล้วยังมีด้านบนอีกคุณผู้ชม เป็นแอร์เพดานเลยนะคะ ให้กับผู้โดยสารที่ แถวที่ 2 กึ่งๆ แถวที่ 3 นะคะ มีมาให้ถึง 4 ช่องลมเลย รับรองว่าไม่ร้อนอย่างแน่นอน แล้วสภาพเบาะโอ้โห อยากให้มาเห็นจังเลยนะคะว่า ดูด้วยตาแล้วเนี่ยสภาพยังดีมากๆค่ะ และในส่วนของตรงนี้มี USB 2.5 นะคะ หากท่านไหนอยู่ด้านหลังทำงานก็สามารถเสียบพวก แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะคะ เรียกได้ว่า สิ่งอำนวยความสะดวกเขาเนี่ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของเรามากๆจริงๆนะคะ และในส่วนของพื้นที่ตรง legroom นะคะ ก็ไม่ได้แคบจนเกินไป ถ้านั่งแล้วเนี่ยก็ยังเหลือพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะแน่ๆเลยนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างคะ สบายมากๆแล้วคุณผู้ชมสัมผัสเบาะเขาเนี่ยมีความใหม่ได้ของเขานะคะ ยังเรียงกันสวยมากๆ การใช้งานเนี่ย ผ่านการใช้งานมันน้อยมากๆจริงๆ คุณผู้ชมถือได้ว่า ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงไปเลยนะคะ ที่สำคัญยังมีวารันตีคงเหลือจากศูนย์ Honda อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของฝาท้ายค่ะ จะเปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดปุ่มจากด้านในก็ได้เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ แล้วเบาะแถว 3 ก็พับได้แบบ 50-50 ก็เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระไปด้วย สรุปง่ายๆเลย SUV 7 ที่นั่งคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชม ราคาไม่สูงเลยเมื่อเทียบกับรถในตลาดและเลขไมล์เพียง 48,000 โลสำหรับคันนี้ CRV 1.6 ดีเซล รุ่น EL ท็อปสุดนะคะ ขับ 4 ปี 2018 ยังมีวารันตีคงเหลือของศูนย์ และที่สำคัญเช็คระยะมาแล้วที่ 41,000 โล คุณลูกค้ารับไปเนี่ยก็สามารถเช็คระยะดูแลเข้าศูนย์ได้ตามปกติทั่วประเทศได้เลยนะคะ ในราคาเพียง 1,190,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์คุณลูกค้ามีประวัติเครดิตที่ดี ดาวน์เริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ หรือจะดาวน์ 10-20% นะคะ ก็ได้เลยรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วย 2.79% 48 งวดเท่านั้น อย่าลืมนะคะ หากสนใจ CRV คันนี้ก็สามารถจะโทรเข้ามาหาเราได้ค่ะ โทรมาก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นรถเจ้าของรถสวยๆก่อนนะคะ ที่เบอร์ call center 087-509-7878 หรือทักมาได้ที่ช่องทาง LINE @admirecar ค่ะ แล้วพบกับการรีวิวครั้งหน้าได้ใหม่นะคะ จะเป็นรถเข้าใหม่คันไหนต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะสำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna complicate ya. People wanna, people wanna, people wanna, people wanna.